หลังจากที่ <coughs> กินข้าวมันไก่ ที่แสนอร่อยที่สุดในเมืองพังงา เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีแรกว่าจะถ่ายรีวิวอะ <laughs> พอดีเห็น ร้านเขายุ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วเราก็หิวด้วยครับ ไม่รีวิวแล้วครับ กินโลด หิวพอดี <laughs> ไม่ใช่หิวพอดีหิวมาก ก็กินเสร็จก็ มาแวะน้ำตก สระนางมโนราหน่อยช่วงนี้ฝนตกน้ำน่าจะเยอะครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปถ่ายน้ำตกดูนะว่าถ่ายได้ไหมพอดี ลืมเอาเลนส์วายมา ที่จะถ่ายน้ำตกครับมีแต่เลนส์แบบ เลนส์ฟริก ไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมาเป็นยังไง บ้างนะครับอันนี้คือเส้นทางเข้า น้ำตกสระ มโนรานะครับ มันจะมีโค้งๆหน่อยถนนพังงานี่โค้งจะเยอะ โค้งจะเยอะวันนี้อากาศดีด้วยครับ ฝนไม่ตกนะ แต่ช่วงเย็นนั้นยังไม่รู้เลย น้ำตกสระมโนราเห็นภูเขาตะกี้ ไม่รู้เขาเรียกภูเขาอะไร เป็นแบบ สลับซับซ้อนกันนะฮะ ถ้า พังงานี่จะเป็นภูเขาแบบมีต้นไม้นะ ถ้าเป็น กระบี่สุราษฎร์เนี่ย ฝั่งเขาศกฝั่งอะไรจะเป็นภูเขาหินปูน นะครับ กระบี่ก็สวยสุราษฎร์ก็สวย พังงาก็สวย ความสวยงามนี่มันคนละแบบกันนะนี่คือเส้นทางเข้า น้ำตกสระมโนรานะครับอันโน้นเลย อยู่ด้านหน้า ของ เขานางหงส์ ไม่รู้ว่ามีเพลงที่เกี่ยวกับเขานางหงส์หรือเปล่านะ ไม่เคยได้ยินนะมีแต่ สะพานรักสารสินอะไรเงี้ย นี่ครับเส้นทางเข้า น้ำตกสระมโนรา นะครับ ไม่ได้มานานมากเลยนะฮะ ไม่พอดี มาถ่ายงานแถวพังงาก็ ถ่ายเสร็จก็รีบกลับนะ รีบมารีบกลับไม่รู้จะรีบไปไหน นี่ฮะเหลืออีก1 กิโล ไม่ได้เข้ามานานแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างในกันนะครับ แล้วน้ำตกสระมโนรา โอ้โดน กั้นทางแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าบริการก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับในรถไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีสัตว์เลี้ยงให้ติดรถมานะครับต้องซื้อตั๋วนะครับข้างในต้องซื้อตั๋วนะครับ
ไม่มีครับ ครับได้ครับเดี๋ยว แถวนี้ครับ
กี่คนครับ
มาแต่สวน
ครับ ผู้ใหญ่คนละ20นะครับ
มาแต่สวน
50 บาทครับ
ซื้อตั๋ว
ครับ
เอาแบบ
50 บาทครับ
ยาวๆอัน
อันนี้ หมดเขตวันไหนนี่ถ้าไปถือ
ภายในไม่ค่ะได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ไม่ครับที่ไหนที่นั่นครับ
เอา
ที่ไหนที่นั่นครับ
อ๋อโอเคจ้ะพอนอนอยู่
อ๋อมันต้องเป็นเคสนะเออใช่ผมก็ลืม
ก็เป็นที่ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตัวนะครับ ข้างในนะครับ
ข้างในนะ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ไปกันต่อ ได้ตั๋วมาแล้ว50 บาท ได้ตั๋วมาแล้ว50 บาทนะครับ สำหรับ ชาย ชะกัน ที่จอดรถกว้างขวางอยู่เด้ จอดมองไหนแล้วมือนี่ จอดมองนี่รถ นี่ครับยาริสเหมือนกันนี่ของเรายาริสรุ่นเก่า เก่าเก เดี๋ยวนะฮะ ปิดแอร์ก่อนปิดเครื่อง ไม่งั้นแอร์จะพัง อันนี้ เดี๋ยวครับ <laughs> ลุงลังดีครับโอเค นี่ครับอุปกรณ์ถ่ายน้ำตกวันนี้ครับ กล้องตัวหนึ่ง เลนส์ตัวหนึ่งผมไม่ได้เอาเลนส์วายมาด้วยครับใช้เลนส์50ครับเดี๋ยวลองถ่าย แล้วก็จะเอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะครับอันนี้ไว้ถ่ายน้ำตกแบบ เขาเรียกอะไรนะ speed shutter ช้า มันถือด้วยมือบ่ได้ มันสั่นครับ เอาไปสองอย่างนี้นี่ครับตั๋ว อะไรบ้างเนี่ย บริการสำหรับบุคคลชาวไทย20 บาท สำหรับยานพาหนะ30 บาทนี่ครับเดี๋ยวมีการตรวจตั๋วด้านในนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันครับ เดินขึ้น น้ำตก สะมโนราเดี๋ยวเขาเรียกน้ำตกหรือเปล่าน้ำตกนางมโนรานะครับ ที่ถูกต้อง ที่ถูกที่ควร <laughs> น้ำเยอะมากครับโอ้ พระเจ้า ทำไมเขาต้องมีเชือกแดงไว้ด้วย เนี่ยน้ำตก มโนรา waterfall อ่านได้แค่นั้นแหละ ข้างล่างอ่านไม่ถูก เย็นชื่นใจ ครับตอนนี้หลังจากที่หามุมได้แล้วนะครับ ก็จะตั้งแล้วนะครับตั้งบนขาตั้งเนี้ย ขาตั้งกล้อง นี่ มาดูมุมนี้ นี่ครับจะถ่ายมุมนี้ครับ จะถ่ายมุมนี้นะ เลนส์50นะครับไม่ใช่เลนส์วาย ลืมเอาเลนส์วายมาโอ้โหก็ถ่ายเท่าที่มีครับ มีแบบไหนถ่ายแบบนั้นอย่าไปคิดเยอะครับเอาเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวก็รอดูภาพกันทาง เฟซนะฮะผมจะถ่าย ผมจะโพสเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ยังตั้งค่ากล้องยังไม่ถูกใจนะฮะน้ำยังไม่ไหลเป็นสายเลยครับ น้ำยังแข็งกระด้างอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องตั้งกล้องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนทำเลในการถ่ายครับตะกี้ก็ถ่ายไป 4-5 รูปแล้วครับโอ้ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับแดดแรงอย่างขนาดนี้ ต้องมีฟิลเตอร์สำหรับถ่ายน้ำตกครับแต่ผมไม่มี <laughs> ก็เดินมา <coughs> อีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ กำลังเล็งอยู่ว่าเราสามารถ ตั้งถ่ายตรงไหนได้บ้างเพราะว่าเรา มุมกล้องเราจะลำบากกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะว่า เลนส์ fix ระยะมันไกลหน่อย ก็ต้อง ตั้งขาตั้งกล้องที่มันไกลนะครับ กำลังยืนเล็งมุมกว้างตรงนี้อยู่นะ เอาเลนส์ fix มาถ่ายมุมกว้างนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โน่นนะ ตรงโน้น ก็ต้องดูดีๆวันนี้วันอาทิตย์นักท่องเที่ยวน้อยนะอาจจะกลัวแบบ น้ำเยอะอะไรเงี้ยน้ำป่าไหลหลากนะฮะ แต่ช่วงนี้ดูน้ำเป็นสีนี้คงไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าน้ำ เป็นสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเริ่มน่ากลัวแล้ว นะครับ มันจะมีทางเดินขึ้นข้างด้านบนนี้นะฮะ แต่ว่ามันจะต้องข้ามลำธารตรงนู้นไปนะครับเดินบนก้อนหินนะครับ แต่ผมน่าจะไม่ได้ไปครับเพราะว่าเดี๋ยว มีธุระที่บ้านนี่ครับ <laughs> ก็ถ่ายแถวนี้เอานะฮะ ถ่ายรูป น้ำตกครับ แหม ก็พยายามเหลือเกิน พยายามถ่ายเหลือเกินครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว โอเคตอนนี้ กำลังเซตระบบครับ นี่ครับหลังจากถ่ายไปหลายมุมครับ <laughs> มาสิ้นสุดมุมนี้ครับน้ำตกมุมเดิมมุมแรกที่ถ่าย ตอนขาขึ้นไปนะครับ ก็ได้หลายรูปอยู่ครับวันนี้อ๋อ นี่ครับตรงนี้จะเป็นที่ขายน้ำครับไม่รู้เปิดขายหรือยังครับดูยังใหม่กิ๊บอยู่เลย อันนี้เพิ่งสร้างครับ นี่มีรูปโอ้จริงๆเราเข้ามาดูรูปในนี้ก่อนดีกว่าว่าเขาถ่ายว่ายังไงนะครับ จ๊ะเอโอ้ไม่มีใครครับ <laughs> น่าจะสร้างเพิ่งเสร็จนะครับยังไม่เปิดขายหรือขายแล้วก็ไม่ทราบครับ พักน้ำตกครับเดี๋ยวเดินทางกลับตะกั่วป่ากันต่อนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆก็มาเล่นน้ำกันได้ครับเนี่ยเล่นน้ำ นู่นเลยครับไหลไปข้างล่างนู่นครับ จริงๆก็คือมันสวยนะ มันถ่ายออกมาสวยนะโอ้ดูกับตามันสวยว่ะแต่ว่าเราไม่รู้จะถ่ายสวยหรือเปล่า โอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยว ออกเดินทางกันต่อ